เดือดเป็นเดือดพี่น้องคะ สำหรับบอสนุหมอลำเสียงวิหคไม่ทนแล้วนะคะ หลังจากที่มีกระแสที่ทางด้านบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์นะคะ ด้วยความเสียใจก็แล้วกันพี่น้อง เสียใจที่วันหนึ่งคนที่เคยช่วยเหลืออุ้มชูหลังในเชิงประมาณว่าไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วยาวนานนะคะ แล้วมื้อหนึ่งพี่น้องคะได้ยินคำนี้ออกจากปากคนที่เจ้าของเคยดูแลมานะคะ ก็เกิดความเสียใจเป็นธรรมดาพี่น้อง บ่ว่าไผแหละ แล้วก็ยังไม่จบสิ้นทีนี้พี่น้องคะ ไม่จบไม่สิ้น บอสนุก็เลยสุดจะทนพี่น้องคะ ออกมาโพสต์ตอบกับเรื่องนี้แบบนี้เลยพี่น้องคะ ทางด้านบอสนุนะคะ ออกมาบอกว่า ลูกมึงแตะบ่ได้ ลูกกูก็แตะบ่ได้คือกัน ว่าซั่น ถ้าแฟนคลับด่าเลยกูปล่อยผ่าน แต่มึงอีคอควายนะคะ เป็นฮอดแม่ศิลปินพาดพิงหาโคตรพ่อมึงติ ว่าซั่น เอาแหม เล่นกับกูแหม กูบ่มีหยังสิเสียนะ มึงเฮ็ดบ้านทันได้แล้วนะ ค่ายต่อสัญญาบ่ละ อีกอลอนะคะ เน่าคือหมาเน่านี่มึง เขาจักฮอดไสแล้ว มึงยังย่ำอยู่หม่องเก่า สมองต่ำตมมาก บ่มีแนวสิเล่น สร้างกระแสให้ลูกแล้วติ จั่งวนมาแนวเล่นแนวเก่า สร้างแนวใหม่บ่เกิดติ เอาสมองเพิ่มบ่ สิเอาสมองงัวไปวางไว้หน้าบ้านให้กินเพื่อคิดออก อันนี้ก็คือสุดจะทนจริงๆ พี่น้อง ออกมาแบบว่าโพสต์แบบแรงเป็นแรงพี่น้องคะ บอกแล้วอย่าให้เว้าพี่น้องคะ ทางด้านบอสนุเนี่ย ถ้าได้เว้าก็คือสุดจริงๆ แต่ไม่ไปหาเรื่องใครก่อนนะพี่น้องคะ แต่อย่าให้พูด ถ้าพูดแล้วก็คือหมดเปลือกพี่น้องคะ เพราะว่ามื้อวานนี้นะคะ ก็เห็นบอสนุออกมาโพสต์คือกันบอกว่า อีตอแหลว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าต้องมีอีหยังสักอย่างหนึ่งที่บ่จบบ่สิ้นแหละพี่น้องคะ ได้มีการออกมาเว้าถึงนะคะ บอสนุ บอกบอสนุนะคะ เพิ่นก็ออกมาปกป้องบอสนกนะคะ แล้วก็มี FC เข้ามาที่นี่พี่น้องอะค่ะ คอมเมนต์เยอะมากๆ สำหรับเรื่องนี้บอกว่าตกข่าวพูดถึงใครน้อว่าซั่นพี่น้อง มีคนเข้ามา ผู้บ่ค่อยรู้ก็มี แต่ผู้ที่เข้าใจสำหรับโพสต์นี้ก็มีพี่น้องคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าหลายๆ คนก็สิพอเข้าใจนะคะ แล้วสุดยอดมากค่ะ เอาสักทีเถอะบอสนุ เขาคือกัดบ่ปล่อยแท้ เหลืออดมานานแล้ว โดนเขาด่าเขาเหยียบมานานแล้ว ออกไปแล้วก็จะแม่นบ่จบจักเทื่อ ครั้งนี้เอาให้จบเลยเด้อค่ะ สิได้บ่ต้องวุ่นวายต่อกันอีกนะคะ ยิ่งเงียบยิ่งได้ใจ ข่อยเครียดหลาย แต่ว่าลูกชายข่อยมีแฟนหลายคน ไปนับเบิ่งแต่บ่แม่นผู้หญิงนี่ละ ผู้หญิงหรือผู้ชาย มันก็บ่ผิด มันเป็นเรื่องส่วนตัว นี่แหละ เอาประกาศให้โลกรู้ เพื่อทำลายลูกชายเฮาคักๆ แม่นบ่เอ่ยชื่อ คนเขาก็รู้ว่าเว้าหยัง เว้าเพื่อให้คนมาเกลียดซังลูกชายเฮา เพื่อทำลายให้เขาจมดินหรอ งึดใจเขาคัก ปากดีอีหลีเด้อ ทองมันทำให้จิตใจคนเปลี่ยนได้อีหลี แทนที่แยกย้ายไปแล้วสิจบทำมาหากิน อย่างน้อยก็บ่ลืมหม้อข้าวหม้อน้ำที่ทำให้เจ้าของเองและครอบครัวได้กินอิ่มอยู่ กินอิ่ม คนอีหยังอิ่มแล้วกะทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้ง ใจดำคัก สำหรับคอมเมนต์นี้พี่น้องคะ ก็ออกมาคอมเมนต์ยาวมากนะคะ แล้วเรื่องนี้พี่น้องคะ ก็สิพอเข้าใจ ยายสิทธิ์ว่าหลายๆ คนสิพอเข้าใจเด้ คันออกมาลักษณะปานนี้แล้ว สำหรับมุมมองของยายสิทธิ์เองก็คิดว่า ถ้าจบแล้วแยกย้ายกันไปแล้วพี่น้องคะ ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างอุ้มชูกัน ถ้าบ่มีอีหยังที่ทำให้บาดหมางกัน ก็สิมีกระแสเข้ามา เข้าหูมาทางด้านบอสนกบอสนุนั่นแหละ เพิ่นก็จั่งได้ออกมาตอบโต้นะคะ พี่น้องคะ เรื่องนี้ยายสิทธิ์บ่เว้าไปหลายพี่น้องคะ มันเป็นเรื่องของเพิ่น มันบ่แม่นเรื่องของเฮา เฮามีหน้าที่เฮ็ดแค่ที่เห็นโพสต์ส่ำนี้พี่น้อง บ่ไปฟันธงหยังจักอย่าง เพราะว่าบ่ไปฟันธงความผิดความถูกของไผ เชื่อมั่นว่าโตของทั้งสองกำสองฝ่ายเพิ่นสิรู้เองว่าสิจบแบบใด เกิดขึ้นแบบใด ออกไปแบบใดนะคะ พี่น้องคะ แล้วเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น บ่ว่าสิมีแฟนจักคนก็ซ่าม เชื่อมั่นว่าคนที่เพิ่นมักศิลปิน เพิ่นบ่มักหวังว่าสิเอามาเป็นผัวแหมพี่น้อง เพิ่นบ่หวังว่าสิเอามาเป็นคู่ครองแหมพี่น้อง เพิ่นมักในผลงานในการแสดงหน้าเวที เชื่อมั่นว่าแม่นสิมีผัวหรือสิมีเมีย มันเป็นเรื่องของเพิ่น รับได้หมด ถ้าชอบแล้วก็คือชื่นชอบในอาชีพศิลปิน ผลงานที่เพิ่นสร้างสรรค์ออกมาให้เฮาได้เห็นถึงความสนุกสนานทางด้านหน้าเวทีมากกว่าพี่น้อง เอาสมมุติว่า อันนี้ยายสิทธิ์เว้าเองนะพี่น้อง สมมุติว่าบอสนกพงศกรมีแฟนมาแล้วห้าคนหกคนก็ตามซ่าง ยายสิทธิ์บ่เคยไปถามถึงเลยพี่น้อง บ่เคยได้ไปเสาะเรื่องนั้นเลยพี่น้อง เชื่อบ่นี่ บ่เคยไปก้าวก่ายหรือว่าบ่เคยไปสืบประวัติว่าเพิ่นมีแฟนมาจักคน เพิ่นโสดบ่ บ่เคยเด้พี่น้อง เคยแค่ชอบบอสนกพงศกรแสดง แล้วก็ชอบในอุดมการณ์หรือทัศนคติบอสนกพงศกรที่ปกครองดูแลองค์กรเพิ่น ชอบที่บอสนกพงศกรแสดงด้านหน้าเวที พบแต่ความสนุกสนานความสุขที่เพิ่นสร้างสรรค์ผลงานให้ลูกน้องเพิ่นออกมาแสดงความสนุกสนานให้เฮาได้เห็น อันนี้คือส่วนโตที่ชื่นชอบ แต่บ่รู้ว่าคนที่เขามาคอมเมนต์แบบเนี้ยน่ะ คนที่เขามาคิดแบบนี้น่ะ แบบว่ามีแฟนแล้วรับไม่ได้น่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดกับศิลปินเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างคิดก็คือว่านั่นแหละพี่น้อง มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เป็นความคิดของต่างคนต่างมีความคิดนะคะ ก็อยากให้เปลี่ยนแนวความคิดพี่น้องคะ สำหรับการที่เราเข้าไปเสพความสุขจากศิลปิน เฮาไปเบิ่งความสนุกสนาน ไปชมผลงานของเพิ่นนะคะ บ่แม่นสิไปเบิ่งเอาความแบบว่าประวัติของเพิ่น เพิ่นเป็นมาจั่งใด มันเป็นเรื่องของเพิ่นเด้พี่น้อง เป็นเรื่องของเพิ่น เฮาไปคิดแบบนั้นบ่ได้เด้ มันบ่เกิดความสุขขึ้นมาได้เด้พี่น้อง ความสุขเพิ่นก็มนุษย์ผู้หนึ่งนี่ล่ะ สามารถมีแฟนได้คือกันกับเฮานี่แหละพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นศิลปินแล้วสิคบไผบ่ได้ มีแฟนบ่ได้ คันเจ้ามีแฟนข้อยบ่มักเจ้า ข้อยบ่ติดตามเจ้า โอ้ย ก็แล้วแต่เจ้าแหล้ว คันเจ้าคิดแบบนั้น แม่นบ่พี่น้องคะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวดอกพี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าจบที่ทั้งสองกำสองฝ่ายก็แล้วกัน บ่เอามาตัดสินด้วยตนตัวเจ้าของเองพี่น้องคะ เรื่องนี้ก็สมควรจบได้แล้วนะคะพี่น้อง สมควรจบได้แล้ว ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บอสนกพงศกรนะคะ ที่เข้าใจเพิ่นเลยแหละว่า การที่เฮาได้อุ้มชูช่วยเหลือไผสักคนหนึ่งแล้วมาย้อนหลังมาถืกได้ยินคำเว้าแบบนี้ก็ทำให้เสียใจอยู่คือกันแหละพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรสู้ๆนะคะ จั่งใดก็ฮักคือเก่า ติดตามหมอลำเสียงวิหคเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ